ครับกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ขณะนี้ผมได้เดินทางมาที่อำเภอจักราชต่อจาก คลิปที่แล้วนะครับที่ได้มา survey สถานที่ ตอนนี้นะครับผมได้กลับมาในพื้นที่ที่ได้ survey ไว้เมื่อคราวที่แล้วนะครับ วันนี้ก็ได้มาเตรียมตัวแล้วว่าเราจะทำเริ่มต้นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับ สถานที่แห่งนี้เมื่อก่อนนี้นะครับจะมีรถไถจอดอยู่ ตอนนี้ก็ทำการเทพื้นก่ออิฐบล็อกขึ้นมา ตรงที่เป็นด้านขวามือนี่ก็เป็นคอกวัวนะครับก็ทำการเทพื้น ด้านหน้านี้เทพื้นนะครับระหว่างโรงเพาะถั่วงอก แบบนี้นะครับ ระหว่างโรงเพาะถั่วงอก กับคอกวัว นะครับด้านขวามือนี้จะเป็นคอกวัวคอกไก่นะครับ ตรงกลางนี้ก็จะใช้เป็นพื้นที่ทำการพักถั่วงอกหลังจาก เราล้างเสร็จนะครับ FC ท่านใดที่มีพื้นที่ประมาณนี้นะครับอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนี้สามารถทำถั่วงอกได้วันละประมาณ ถึง500โลนะครับ ถึง500โลแต่เบื้องต้นตรงนี้ FC ของเรา ต้องการเริ่มต้นที่200โลก่อนนะครับเป็นการเรียนรู้แล้วค่อยขยับขยายไปอีกครั้งหนึ่ง ในส่วนด้านบนนี้จะ ตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้เป็นสังกะสีนะครับ ถ้าสมมติว่ามีการปรับปรุงหรือเปลี่ยนมันก็จะใช้ทุนเยอะนิดนึง นะครับวิธีการแก้ไขนะครับ ถ้าสมมุติว่าด้านบนนี้เป็นสังกะสี ช่วงนี้นะครับหลังจากมีนาเป็นต้นไปนี้ทางภาคอีสานของเราจะมีอากาศร้อนขึ้น นะครับก็จะเกิดปัญหาการทำการเพาะถั่วงอก ขอแนะนำให้ใช้หญ้าแฝกหญ้าคาไผ่หญ้านะครับ ทำการ สอด ใต้สังกะสีลงมานะครับเดี๋ยวถ้าทำเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายทำแล้วก็บอกวิธีการอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้จะทำให้ พื้นด้านล่างอากาศเย็นปลอดโปร่งถั่วงอกจะไม่เน่านะครับ โอเคขั้นตอนการเตรียมสถานที่ของเรา พร้อมนะครับต่อไปก็เป็นการติดตั้งระบบน้ำต่อไปเราก็จะนำแท้งน้ำนะครับปั๊มน้ำ timer เข้ามา ครับในส่วนแท้งน้ำนี้เราก็เป็นแท้งน้ำ แบบมาตรฐานนะครับเป็นแท้งน้ำขนาด 2,000 ลิตรนะครับ เกลียวทั้ง ทุกเกลียวนะครับเกลียวบนเกลียวล่างนี้เป็นทองเหลืองทั้งหมด นะครับเพราะว่าเราต้องใช้งานระยะยาว ที่การ พันเกลียวนะครับก่อนที่เราจะทำการติดตั้ง ข้อต่อตรงตรงนี้นะครับที่เราจะเชื่อมต่อกับ ปั๊มน้ำนะครับ ตรงนี้ถ้าเราใส่กาวหรือเราหมุนเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะทำการแก้ไขไม่ได้สิ่งสำคัญนะครับป้องกันไม่ให้น้ำหยด ใส่เทปพันเกลียวเยอะๆนะครับวิธีการใส่ให้เยอะเลย ใส่ให้หนาๆแน่นๆนะครับถ้าเราใส่น้อยถ้าเกิดน้ำซึมแล้ว การที่เราติดตั้งทดสอบทดลองแล้วมันจะทำการ คุณยายวันนี้ คุณแม่กับน้องต้ามีอะไรต้อนรับเนี่ย
อึ่งไข่ไข่ค่ะดูสิ
อ๋อมีอึ่งเหรอ
อืม
ไหนไหนดูดิ
ไข่มาก
โอ้ยอึ่งไข่
อึ่งปีแรก อืม
โอ้โหสุดยอดเลย
มันแบบ
มีอึ่งไข่ครับ
ไข่ไข่ตรงท้องอ่ะ
โอ้นี่อึ่งไข่ ขาขี้กระโดกเกเรเลย
อืม
โอ้โหสุดยอดครับ